ชานะคะ ก็สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆในช่อง ที ที หรือในช่องเอ่อ YouTube ด้วยนะคะ วันนี้แม่หมอก็มาอัดคลิปเกี่ยวกับพลังงานตัวเลข แต่เป็นพลังงานตัวเลขเกี่ยวกับท้ายบัตรประชาชนนะคะเอ่อ ต้องบอกว่าในช่อง ที ที ช่วงนี้แม่หมอยังไลฟ์สดไม่ได้เนาะ เพราะว่าช่องเก่าเนี่ย นะเอ่อ มันหายไปเกี่ยวกับการให้พลังงานตัวเลขหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่ามือแม่หมอเป็นอะไรที่มันมีข้อความขึ้นมาแล้วก็ช่องก็หายไปเลยเนาะก็เลยมาทำช่องใหม่ซึ่งผู้ติดตามยังไม่ถึง หนึ่งพัน คนไม่สามารถไลฟ์สดได้นะคะก็ทำคลิปให้แก่เพื่อนๆแล้วก็ เอ่อเอาคลิปนี้ไปลงในช่องอยู่ด้วยนะเพื่อนๆเนาะทีนี้ต้องบอกว่าพลังงานท้ายเลขบัตรประชาชนนะก็จะมีหมายเลขตั้งแต่ศูนย์ถึงเลขเก้านะคะทีนี้เริ่มต้นที่หมายเลขหนึ่งก่อนนะถ้าใครมีท้ายบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยหมายเลขหนึ่งบอกว่าคุณต้องเป็นคนที่ขยัน แล้วก็ต้องเป็นคนเก่งด้วยสภาวะผู้นำบางท่านเขาจะมีเคล็ดลับในการดูสามตัวท้ายหรือสี่ตัวท้ายนะคะแต่ถ้าใครมีสามตัวท้ายหรือสี่ตัวท้ายที่มีเลขหนึ่งต้องบอกว่าดวงของคุณเนี่ยจะต้องอยู่สภาวะที่ เป็นผู้นำนะหนึ่งคือเจริญก้าวหน้าหรือดวงของเราอาจจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือเราอะไรก็แล้วแต่ผลสุดท้ายคือมันจะประสบความสำเร็จด้วยที่เราเป็นคนมีความอดทนเป็นคนเข้มแข็งเป็นนักต่อสู้ที่ดีนะไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาพลังงานที่เข้ามาหาตัวตนของเราเนี่ยเรามีหน้าที่รับศึกหนัก แต่เราก็รับได้หมดพลังงานของเลขหนึ่งคือพลังงานพระอาทิตย์นั่นเองนะคะส่วนหมายเลขที่สองเป็นพลังงานของการมีเสน่ห์พลังงานของคนที่มีเสน่ห์คนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนลงท้ายสองนะคะ ศาสตร์การหาพลังงานตัวเลขเนี่ยมัน ครอบคลุมทั้งหมดเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นบ้านเลขที่ ทะเบียนรถหรือ หมายเลขบัตรประชาชนหรือหมายเลขโทรศัพท์นะเลขสองคือแสดงถึงทรัพย์สินแสดงถึงการมีเสน่ห์บางคนที่มีเลขสองบางครั้งบางครั้งเป็นคนพูดน้อยแต่เป็นคนคิดมากคิดเยอะเนาะอยู่ด้วยแล้วมีความที่เขาเรียกว่า โรแมนติกนะเพื่อนๆเนาะเป็นคนเส้นสูงก็ได้พลังงานหมายเลขสองแต่ว่าแสดงถึงความร่ำรวยความมีเสน่ห์ก็ได้นะคะใครที่มีบัตรประชาชนที่มีเลขสองอยู่ด้วยนะอย่างเช่นบางคนเนี่ย ถ้าลงท้ายด้วยนะก็คือพลังงานต่อไปนี้นะคะแต่เขาลงด้วยหกสามอย่างเงี้ยหกหมายถึงเลขของการอุปถัมภ์ค้ำชูเลขของเอ่อ สามนะคะก็หมายถึง คือเลขสามเนี่ยต้องทำด้วยตัวเอง หนึ่ง สอง สามคนที่มีพลังงานบัตรประชาชนหมายเลขสามคุณจะต้องเป็นคนที่ทำด้วยตัวเองมีกินร่ำรวยด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองแต่ถ้าเอามาบวกกับมีเลขหกด้วยเลข ท้ายบัตรประชาชนของคุณถ้ามีเลขหกอย่างเช่นยกตัวอย่างหกสามแสดงว่าดวงของคุณน่ะถ้าเป็นชายคุณมีโอกาสเจอนารีอุปถัมภ์ถ้าเป็นหญิงคุณมีโอกาสเจอคู่ครองอุปถัมภ์หรือเขาเรียกว่าแต่งงานแล้วเรียกระดับว่าตกเขาเรียกหนูตกถังข้าวสารนะคือมันเป็นดวงของเราไม่ใช่ว่าเราไปอยู่กับเขาแล้วเราสุขสบายฟุกไปอย่างนั้นไม่ใช่คือมันเป็นดวง บุญและกรรมที่เราได้ทำมาแล้วชาติเนี้ยคือคู่ของเราเขาต้องมาทดแทนเรานะคะความมีเสน่ห์การอุปถัมภ์ค้ำชูเกิดขึ้นถ้าเพื่อนๆที่ลงท้ายด้วยหกสามนะคะหรือสามหกก็ได้นะประมาณนี้เนาะทีนี้ต่อไปเลขที่สี่คือตกบริวารถ้าใครที่มีเลขบัตรประชาชนตกด้วยเลขสี่หรือเลขของการติดต่อสื่อสารการพูดการเจรจาการค้าขายทั้งหมดทั้งมวลนะคะถ้าตกเลขนี้ดวงคุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับแนวนี้หรือคุณมีบริวารดีที่คอยช่วยเหลือเป็นต้นนะคะนะส่วนเลขห้าคนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนตกเลขห้านะคะคุณอาจจะอยู่ในสภาวะที่บางครั้ง คุณรักความถูกต้องความยุติธรรมความเที่ยงตรงนะคุณไม่ชอบใครมาเปรียบคุณหรือการชอบสันโดษคุณอาจจะชอบนั่งสมาธิสวดมนต์หรือบวชชีนุ่งขาวห่มขาวไปเลยก็มีบางคนนะคะแต่ว่าด้วยความที่คุณเป็นคนรักความถูกต้องความยุติธรรมเป็นคนตรงๆเขาบอกว่าเลขท้ายบัตรประชาชนเลขห้าเนี่ยถ้าคุณไปค้าขายก็ได้แต่บางครั้งบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่พูดตรงไม่เอาเปรียบลูกค้าหรือบางครั้งพูดตรงจนเขาเรียกว่าขวานผ่าซากไปเลยก็มีนะคะแต่ด้วยที่สภาวะเลขห้าคือ ต้องบอกว่ามีพลังงานความดีความถูกต้องความยุติธรรมเป็นคนตรงอยู่ในนั้นเป็นคนดีนั่นแหละนะคะสำหรับเลขหกเขาเรียกว่าเลขของ พลังงานของความสุขถ้าใครที่มีพลังงานเลขหกในเลขบัตรประชาชนดวงของคุณจะมีความสุขและเจริญรุ่งเรืองได้นะคะในอนาคตแน่นอนเนาะสำหรับคนที่มีพลังงานหมายเลขหกอยู่ในดวงนะ มีเลขหกนะคะเขาเรียกว่ามีพลังงานการอุปถัมภ์ค้ำชูความรักใคร่นะหรือการที่มีเสน่ห์แหละเวลาเราตกทุกข์ได้ยากคนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนเลขหกส่วนมากจะสามารถผ่านไปได้ตลอดนะคะขอความช่วยเหลือจากใครบางครั้งเหมือนจะไม่ได้แต่เราก็ได้นะคนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนหมายเลขหกก็จะประมาณพลังงานแนวนี้นะคะคืออาจจะมีความสุขจากคนที่มารักเรามากมายนะคะก็เป็นไปได้เนาะ เอ่อแล้วก็ทีนี้พลังงานหมายเลขเจ็ดนะคะ อืมคนที่ตกพลังงานหมายเลขเจ็ดต้องบอกว่าถ้าท้ายบัตรประชาชนเรามีเลขเจ็ดอยู่ด้วยแต่ถ้าในสี่ตัวอาจจะเช่นยกตัวอย่าง หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งนะคะสี่ตัวเนาะสี่ตัวนี้นะคะถ้าใครเนาะสงสัยเกี่ยวกับเลขท้ายบัตรประชาชนนะเดี๋ยวแม่หมอทำคลิปลงในช่อง ของ ที ที นะคะก็สามารถพิมพ์เข้ามาถามได้เนาะถ้ามีสี่ตัวนะ อ่ายกตัวอย่างนะคะหนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง คือต้องทำนายว่าดวงของคุณเนี่ยจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และประสบความสำเร็จ แต่มันต้องเหนื่อยเพื่อนๆ เพราะมันมีเลขเจ็ด เลขเจ็ดเป็นตัวแทนความเหน็ดเหนื่อย การต่อสู้ด้วยตัวเองนะคะ แต่แปดคือพลังงานที่เขาอาจจะรวยด้วยงานสีเทาหรือทำงานเสี่ยงโชค หรือเอ่อมาทำศาสตร์พยากรณ์แบบแม่หมอ หรือทำเกี่ยวกับเรื่องของหุ้น ลอตเตอรี่อะไรได้หมด คือจะมีความโด่งดัง หรือเป็นหมอดูเนี่ยนะ ที่เขาเรียกว่าพลังงานสีเทาๆ พลังงานแบบนี้ได้หมด จะมีความก้าวหน้า จะมีความประสบความสำเร็จ เพราะหนึ่งมันควบคู่คือหนึ่งแปด เจ็ดหนึ่ง ก็คือตีพลังงานแบบนี้นะคะ หนึ่งข้างหน้าข้างหลังสี่ตัว คือแม่หมอจะใช้ศาสตร์การดูพลังงานท้ายบัตรประชาชนสี่ตัวนะคะ ในการดูของแม่หมอ แต่วันนี้เราก็พูดคร่าวๆให้เข้าใจนะคะว่าหมายเลขเจ็ดคือตัวแทนความเหน็ดเหนื่อย ภาวะที่ต้องอดทนแบกรับปัญหาหนักๆ แต่เป็นคนที่ดวงดีดวงแข็งดวง ดวงไม่ยอมแพ้อะไร พูดง่ายๆนะคะ ต่อไปหมายเลขแปด หมายเลขแปดที่มีอยู่ในท้ายบัตรประชาชนของเรานะ ภายในสี่ตัวนะคะ ถ้ามีเลขแปดหนึ่งตัว เป็นตัวแทนความมั่นคงมั่งคั่งความร่ำรวย Infinity ไม่รู้จบ หรือดวงคุณอาจจะต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยง งานสีเทา ความเสี่ยงในที่นี้ทหารตำรวจได้หมดเนาะ เอ่อ งานสีเทาทุกชนิดนะคะ แม่หมอมายกตัวอย่างเนาะ ไม่ใช่งานมืดทีเดียวเอาสีเทาๆพอนะคะ เนาะ แล้วก็พลังงานเลขเก้านะคะ พลังงานเลขเก้าคือเทคโนโลยี เทคโนโลยีหรือพลังงานของสุขภาพ หรือพลังงานที่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลชั้นสูง หรือเขาเรียกว่าเมล็ดพันธุ์พุทธะนะ สำหรับเพื่อนๆที่มีพลังงานเลขเก้า ถ้าใครที่ทุกข์อยู่ ตอนนี้เหนื่อยอยู่แล้วหาทางออกไม่เจอ จงคิดซะว่าคุณมีพลังงานชั้นสูงดูแล คุณมีพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแล ทีนี้คุณมีพลังงานเหล่านี้ มันอาจจะเข้าในทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน เลขโทรศัพท์นะ หรือเข้าบ้านเลขที่ อันนี้ดูที่บัตรประชาชนนะคะ คุณมีเลขเหล่านี้เนี่ย เขาจะมีแบบทดสอบให้คุณเดินผ่านเยอะมาก จะเสมือนดาบสองคม เพราะเมล็ดพันธุ์พุทธะคุณต้องเป็นผู้ที่มุ่งมั่นที่จะสืบทอดพุทธศาสนานะ หรือมุ่งมั่นที่จะทำความดี หรือมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนะ หรือมุ่งมั่นที่จะมีจิตอาสาในทุกด้าน แต่ทีนี้ถ้าเราไม่รู้กฎเกณฑ์เหล่านี้ คนที่มีพลังงานตรงนี้คุณจะถูกเล่นงานเขาเรียกอย่างนั้น ทีนี้เล่นงานไม่ใช่ว่าเราต้องไปแสดงตัวเพื่อให้เราพ้นพลังงานเหล่านี้ แต่เมื่อเราหันหน้าเข้าทางธรรมหรือประพฤติทางธรรมหรือมีการสวดมนต์นั่งสมาธิหรือทำความดีทำบุญทำทานอะไรก็แล้วแต่พลังงานเหล่านี้เขาจะไปชนพลังงานเขาเองนะ เขาจะทำให้เราเนี่ยเข้าสู่กระบวนการปลงเพื่อน นี่คือ เอ่อ เคล็ดลับง่ายๆนะ ถ้าใครเจอพลังงานแบบนี้อยู่ คุณจะต้องดำเนินชีวิตไปเพื่อเข้าสู่กระบวนการปลงแต่ถ้าคุณหันหน้าเข้าทางธรรมเพราะคุณมีเชื้อสายหรือเมล็ดพันธุ์พุทธะอยู่สิ่งนั้นจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้แน่นอนนะคะทีนี้เลขสุดท้ายนะคะก็คือเลขศูนย์เลขศูนย์คือเขาบอกว่าเป็นเลขของความว่างเปล่าเป็นเลขของความสูญเสียเป็นเลขของพลังงานที่ต้องทำเยอะมากๆดังนั้นเพื่อนๆพี่ๆท่านใดถ้ามีพลังงานเลขศูนย์อยู่ในท้ายบัตรประชาชนนะภายในสี่ตัวคุณมีเลขศูนย์อยู่คุณต้องทำเยอะคนอื่นแต่บางครั้งถูกบิดเขาเรียกว่าเบียดเบียนถูกยืมไม่ใช้นะมีแล้วต้องจ่ายก้อนใหญ่ๆมีแล้วต้องหมดนะคะนี่คือพลังงานที่เขาส่งมาเป็นเส้นพลังงานโดยมนุษย์เราแยกเส้นมาเรียบร้อยแล้วดังนั้นเขาจะมีกฎข้อว่ามนุษย์จะฝืนกฎธรรมชาติได้หรืออันนี้แม่หมอคิดว่ามนุษย์ฝืนกฎไม่ได้มนุษย์ฝืนกรรมไม่ได้แต่การที่เราจะต้องฝืนได้คือเอาพลังงานบุญเข้าไปชนพลังงานกรรมเหล่านี้ตามระบบวันเดือนปีเกิดหนึ่งนะคะและตามระบบที่มันเข้ามาในทุกชีวิตของเราไม่ว่าจะทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเลขโทรศัพท์